สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ และเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับและบล็อกคมชัดครับนั่นคือรุ่นทรัพย์เศรษฐีครับตัวนี้ช่างเอกเมืองเหนือนะครับ เป็นผู้แกะบล็อกและจัดสร้างนะครับมาดูไปรายการรุ่นเนื้อรุ่นนี้ก่อนเลยนะครับนี่ครับรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคนะครับเกี่ยวกับรุ่นของทรัพย์เศรษฐีนะครับข้างหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ รุ่นนี้นะครับมาจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ประมาณ สามร้อยลังนะครับนี่ สามร้อยลังนะครับก็มีประกอบด้วยเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อสตะโลหะ เนื้ออัปปาก้ารุ่นนี้ลงยาเต็มก็ค่อนข้างจะหายากเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะเนื้ออัปปาก้านี่มีอย่างละหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับถ้าเป็นลงยาแดงเหลืองชมพูเขียวส้มฟ้าม่วงนะครับ แล้วก็จะมีเนื้ออัปปาก้าซาตินด้วยนี่หนึ่งลังมีสามเหรียญนะครับเนื้อฉนวนลายเสือขาว เนื้อฉนวนหน้ากากเงินรุ่นนี้ส่วนใหญ่เป็นหน้ากากเงินด้วยนะครับแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะครับรุ่นนี้ต่อโค้ดชัดเจนนะครับต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับนี่ เนื้อทองทิพย์ลงยาเนื้อทองประทานด้วยนะครับลงยาแดงลงยาชมพูต่างๆนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเนื้อ สอง เค สาม เค แล้วก็เนื้อทองแดงมันปูหน้ากากทองประทานหน้ากากเงินอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้มีรวมรวมถึงมีทองแดงซาตินด้วยทองแดงดำๆซาตินด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับนี่ซีลเดิม ซีลเดิมก็จะก็จะชัดเจนเลยนะซีลเดิมว่าเขียนว่าทีมงานเอกเมืองเหนือนะครับชัดเจนเลยนะครับซีลเดิมผมมีอยู่สองแบบ ไม่รู้ปกติต้องเป็นแบบไหน <laughs> อีกแบบหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับนี่โรงปั๊มพระเอกเมืองเหนืออย่างนี้นะครับนี่มีเบอร์โทรต่างๆมีสองแบบนะเดี๋ยวแกะรุ่นเลยขอให้ได้เนื้อสวยๆแล้วกันนวะก็ยังดีครับที่ผมแกะมาได้เนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าแล้วก็เนื้อทองประทานเนื้อสัตตะนะครับเดี๋ยวผมแกะสองรุ่นนี้ให้ดูสดๆเลยนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญด้วยนะครับฝากกดติดตามอยู่โอ้โห สอง เค อ่า โอ้โหเอาแล้วไงโอ้โหได้ สอง เค อุ้ยได้ สอง เค เลย อือหือ โอ้โหดีใจจนกล้องจะหลุดโอ้โห สอง เค ครับ โอ้โหได้งาน สอง เค ด้วยมาเดี๋ยวดูอีกหนึ่งเหรียญก่อน ดูอีกหนึ่งเหรียญก่อนมา มาดูอีกหนึ่งนะครับ อยากได้เนื้อนวะนะครับนวะเงินก็ยิ่งดีเลยนะนวะก็พอละหรือจะเป็น สาม เค ดี โอ้โหนวะหรือเปล่าครับ นวะหรือเปล่ามันน่าจะฉนวนนั่นเนี่ยชอฉนวนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเหรียญกันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกล้องนิดเล็กน้อยนะครับ มาดูกันขอซูมเลยนะมีตัวอย่างเหรียญเงินด้วยนะครับบล็อกค่อนข้างจะคมชัดมากเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวอย่างนี้เป็นเนื้อเงินเลยนะครับเนื้อเงินลงยาจีวรครับพื้นฟ้า ขอบเขียวนะครับดูความคมชัดของบล็อกความอ่อนช้อยของบล็อกครับ อือหือ โอ้โหข้างบนนี่ลงยาชมพูหรือเปล่านะครับนี่ โอ้โหเป็นไงครับความคมชัดอ่อนช้อยของเหรียญเป็นเหรียญรูปทรงคล้ายๆเหรียญเสมาคอน้ำเต้าเช่นเดียวกันนะครับ นี่น้ำเต้าเรียกทรัพย์เหมือนกันนะครับมาดูความคมชัดหลวงพ่อพัดข้างหน้า โอ้โหค่อนข้างจะคมชัดเลยนะครับข้างหลังครับ ข้างหลังก็เป็นหนุมานโอ้โหหนุมานโอ้โห เชิญธงด้วยโอ้โหหลายอย่างเลยนะหนุมานด้วยนะครับเนี่ย หนุมานเนื้อเงินก็ตอกงองูชัดเจนนะครับ เขียนว่ารุ่นทรัพย์เศรษฐีนะครับนี่ เลขโค้ดและ number ต่างๆนะครับมาในวัดขนาดของเหรียญหน่อยโอ้โห ความคมชัดโอเคนะรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดความกว้างของเหรียญนะครับ ความกว้างของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่เซนนะครับรุ่นนี้นี่คือเนื้อเงินนะครับรุ่นนี้ตอกและตอกเนื้อชัดเจนนะครับต่อไปครับเป็นเนื้ออัลปาก้ามั่งครับเนื้ออัลปาก้าที่ผมแกะมาก็ได้เนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรพื้นเขียว ซุ้ม น่าจะซุ้มแดงใช่ไหมครับนี่ เนื้ออัลปาก้านะครับ อัลปาก้าก็ตอกโค้ดออ่างชัดเจนนะครับนี่เนื้ออัลปาก้า นะครับต่อไปก็เป็นอัลปาก้าซาตินมาเดี๋ยวดูความคมชัดของบล็อกเลย นี่ครับเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ โอ้โหดูดิ เป็นไงครับ โอ้โหดูครับบล็อกชัดจริงครับสวย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าเป็นเหรียญค่อนข้างจะสวยและน่าเก็บสะสมเลยนะ น่าสะสมบูชาดูหนุมานโอ้โหรายละเอียดหนุมานโอเคนะครับนี่ครับ ความคมชัดต่างๆโอ้โห ต่อโค้ดอัลปาก้าเหมือนกันนะครับออ่างโอ้โห โอเคนะนะครับเหรียญรุ่นนี้ต่อไปก็งาน สองเค ที่เราเปิดกันเมื่อกี้นี่ครับเหรียญ สองเค สองเค พื้นเงินโอ้โห สองเค เงาด้วยนะ สองเค นี่ครับ สองเค อยากออกมา ซองซีลแตกพอดีนะครับซีลแตกก็จับออกมาเลยไม่เป็นไรนะครับนี่ นี่ สองเค นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็น ลงยาลายธงชาติอันนี้เนื้ออะไรครับต่อโค้ด ทอธงก็เป็นเนื้อทองประธานนะครับลงยาลายธงชาติ นี่เนื้อทองประธานลงยาลายธงชาติก็สวยนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อนี่เนื้ออะไรครับทองประธาน ทองประธานเหมือนกันครับทอธงทองประธานหน้ากาก ดูงานหน้ากากเหรียญแรกว่าหน้ากากชัดไหม อันนี้เป็นหน้ากากทองแดงซาตินนะครับนี่โอ้โหก็เป็นหนึ่งหนึ่งที่ ลายแกะค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนี่ลายกระหนกต่างๆชัดดีนะครับต่อไปครับโอ้โหสีทองทองออกสีแดงๆหน่อยก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์นี่ เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับต่อไปครับเป็นงานหน้ากากมั่ง งานหน้ากากทองทิพย์นะครับลงยาขาวนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ หน้ากากทองทิพย์ลงยาพื้นขาวครับนี่ ต่อไปเป็นงานหน้ากากเงินทั้งสองเหรียญครับที่ผมเปิดได้ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงหน้ากากเงินนะครับนี่ แล้วก็อีกเหรียญครับ เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ยสตะโอ้โหสตะออกสีนี่นะเลขหนึ่งศูนย์ด้วย สตะตอกสอเสือสตะหน้ากากเงินครับสำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาดูแล้วกันนี่โอ้โหนี่เนื้อฉนวนนะครับ เนื้อฉนวนตอกชอช้างครับ เนื้อฉนวนลงยาซุ้มแดงขอบเขียวนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมบูชาครับกับเหรียญรุ่นทรัพย์เศรษฐีนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภ สวัสดีครับ